ผมเดินลงมานิดหนึ่งเพื่อหลบ skill หนึ่งของซิปซิปโยน skill หนึ่งมาไม่โดนผมพุ่มไม่เคลียร์อิกกี้กับไวโอก็ได้เดินลงมาอิกกี้พยายามจะเข้าพุ่มแต่ก็ช่างที่หนึ่งแล้วก็โดนผมนะครับผม
เอ็นจอยครับผม
อ้าวนั่นยุ้ยนี่นะหลบในป้อมคิดว่าจะรอดงั้นเหรอเดี๋ยวพี่เข้าไปหานิดนึงนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงขอเวลาอีกนิดนึงจากนั้นก็ผม
flicker ก็เป็นจอยครับผม
เอาชิบหายแล้วเพื่อนตายสามแล้วเอาไงดีเอาไงดีเฮเลนสามต่อสอง สามต่อสองทำได้ไหมเฮเลนโรยอากาศข้างบนแล้วกดล้างกับ ulti ทันผมก็เข้าไปซอยซอยซอยเอนจอยแล้วก็ซอยซอยซอยคิสซี่ตายห่าซิฟิล่าตายห่ายุ้ยโดนก็โดนผมซอยผม flicker เข้าไปซอยซอยยุ้ยตายห่า
เอ็นจอยครับผม
เฮ้ยนั่นใครลงมาน่ะเฮ้ยนั่นซิฟิล่านี่นาจังหวะนี้ผมจะ flicker stun แล้วปากระสุนไป
เอ็นจอยครับผม
จากนั้นผมก็รีบเคลียร์ creep ปล่อย creep โยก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 เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep จากนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้ามากันแล้วเข้ามากันแล้วผมรู้เข้ามากันแล้วจะได้พกรีบ warp กลับเอ้ยแต่แต่ว่าทูเลนมาทูเลนมาเอาไงดีเอาไงดีอาชาแม่งปา stun สาดกระสุนจากนั้นก็
ซอย เอ็นจอย
เพื่อนกำลังตี dark อยู่แต่ผมไม่ช่วยตีเพราะผมอยาก enjoy ยุ้ยกำลังเดินเข้ามาผมก็ปากงจักรสาดกระสุนปาไปเรื่อยๆ
เอ็นจอยครับผม
เฮเลนรับทันด้วยผม
โคตรเอ็นจอย
ผมเห็นว่าพุ่มนี้เพื่อนอยู่เยอะเกินไปผมเลยอ้อมลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเห็นผ่าน creep แต่ซีฟิล่าไม่มอง map ซีฟิล่าเดินแหลมมากลางนิดหนึ่งผมช่างแม่งครับผมใครเปิดไม่รู้ผม flick เข้าไป
เอ็นจอยครับผม
จากนั้นก็ซอยซอยตีตีไปแล้วผมคิสซี่โดนผม
เอ็นจอยครับผม
มาอีกแมตช์หนึ่งนะครับผมนี่คือไฮไลท์ของแบทแมนแบทแมน wind walk เห็นว่ามีตัวบางสองตัวป่าปะทะแรงเข้าไปแล้วก็พุ่งไปนะครับผมเดี๋ยวก็ลงไม่สำเร็จเพราะเขามี flicker สองคนจากนั้นแวนก็มาช่วย
ช่วยลาดครับผม
จังหวะนี้ผมพยายามจะดันป้อมเหลียวมาก็พยายามจะมากันแต่มาเราก็เข้ามาช่วยมาเราก็ได้ combo กับผมนะครับผม
ปาโลเอ็นจอยครับผม
ในจังหวะนี้เอลซูกับเรียวมาก็ได้มาเคลียร์ creep และพยายามจะโยกเลนล่างเอลซูก็ได้เดินมาชิดกำแพงรอ passive ทำงานแต่ว่าผมก็ได้ทำการ
เอ็นจอยครับผม
จากนั้นผมกับเรียวมาก็ได้ปาจิ้มซอยไปกันอย่างสูสีจากนั้นก็ตายคู่กันแบบ
เอ็นจอยครับผม
จังหวะนี้ผมได้ดักพุ่มเรียวมาที่ได้เห็นมาหลอกอยู่เลนบนก็พยายามจะไปเก็บ kill แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าผมดักพุ่มอยู่เรียวมาก็ได้เดินเข้ามาเรื่อยๆจากนั้นก็โดนผม
เอ็นจอยครับผม
แกก็ hook โดนผมจากนั้นก็ทำการดูดมาเรากำลังจะช็อกช่วยแต่ว่าโดนล้างครับผมพวกของแกกำลังจะมาและเซตผัก ulti ใส่แก๊กแล้วแกก็โดนผมซอยตายห่าเลือดผมเหลือน้อยกว่าครึ่งผมพยายามจะกลับบ้านแต่ผมเห็นว่าเพื่อนทำมาได้เยอะแล้วผมเลยทำการลุยต่อโรลิออนได้ทำการฆ่าแล้วผมเลยล้างแค้นโดยการปา stun ใส่กระสุนแล้วเก็บ triple kill ไปแบบ
เอ็นจอยครับผม